พาท่านผู้ชมมาดูระดับน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬหรือนครเมืองบึงกาฬอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ นี่เลยครับท่านผู้ชมน้ำโขงขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬก็จะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพ ทั้งวิดีโอนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ จะเป็นบรรยากาศริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬเขื่อนใหม่ครับท่านผู้ชม อันนี้เลย ปีนี้นะครับ อีกสักสองเดือนกว่านี่ก็สามเดือนเนี่ยมาเกินสามเดือนตรงนี้จะใช้เป็นสถานที่แข่งเรือตัดสินแข่งเรือนะครับ แต่ถึงหน้าสิงหากันยามก็ไม่รู้ว่าน้ำจะเยอะขนาดนี้หรือเปล่านะครับ ก็คงเยอะนะครับเผลอๆท่วมไอ้ ฟุตบาทที่คนเดินนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะครับ เดือนสิงหากันยามา ปกติเดือนสิงหากันยาน้ำก็จะมาอย่างหนักๆแล้วครับ ปีที่แล้วท่วมเดือนสิงหานะครับ ท่านผู้ชมเขื่อนตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็อย่างนี้แล้วครับสำหรับเขื่อนริมโขงนครเมืองบึงกาฬ มองไกลๆฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองปากชันนะครับ ท่านผู้ชม ปากชันน้ำชันก็ไหลลงมาอย่างนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ยามเย็นๆก็คนก็จะออกมาเดินเล่นออกกำลังกายกัน อันนี้บ่าวบึงกาฬก็มาเดินโอ้นี่ก็ ห้าโมงกว่าแล้วนะครับตะวันยังโดอยู่เลยนะครับ น้ำโขงเยอะแล้วครับท่านผู้ชม คิดถึงงานแข่งเรืออีกหน่อย อีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมชิงช้าม้าหมุนที่วัดเหนือก็คงมาแล้วล่ะนะครับ เผลอๆเดือนนี้ปลายเดือนนี้ก็คงจะมานะครับ งานแข่งเรือปกติเขาจะมาก่อนเป็นเดือนสองเดือนเลย งานแข่งเรือ ชิงช้าม้าหมุนงานแข่งเรือที่วัดเหนือนะครับ ขอมาติดตาม ชมกันนะครับ ที่ วัดเหนือชิงช้าม้าหมุนมาเมื่อไหร่บ่าวมันก็จะ นำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ไกลๆนู้นก็จะเป็นแม่น้ำซันนะครับ ไหลลงมานี้นะครับ เห็นบอกว่าปีนี้จะใช้ตรงนี้นะ เป็นสถานที่แข่งเรือจุดตัดสินนะครับ จะถ้าเป็นไปตาม พูดก็คงฝั่งโน้นก็คง ดู งานแข่งเรือกับฝั่งประเทศไทยได้นะครับ ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรได้เลยนะครับ ขายของมันก็ฝั่งประเทศไทยเลยนะครับ น้ำซัน น้ำโขงนะครับ ปกติน้ำซันนี่จะไหลลงมา บางทีเขาบอกว่ามันจะเป็นน้ำสองสีก็ น้ำซันจะเป็นน้ำสีเขียวนะ จะมีขุ่นเพราะมันไหลลงมาจากภูเขาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ยามเย็นๆก็จะมีคนมาเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ เขื่อนริมโขงนี่ก็ยาวสุดสุดจริงๆก็เกือบสี่กิโลนะครับจาก ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับไปถึงสะพานขาวเลยสะพานขาวไปอีกก็กิโลกว่านะครับ น้ำโขงเยอะนะครับ ที่นาบ่าวเมืองการจะพาท่านผู้ชมไป สะพานขาวนู้นเลยนะครับ ฝั่งโน้นที่มองเห็นเขาก็กำลังทำเขื่อนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ได้ข่าวบอกว่าจะทำเหมือนเขื่อนฝั่งประเทศไทยยามเย็นๆก็จะมีคนมาเดินเล่นเหมือนกับฝั่งประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ฝั่งเราก็ มีคนมาเดินเล่นนะครับ ทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะครับมาเดินเล่นริมฝั่งโขงนครเมืองเหมือนกันชมบรรยากาศสวยงามนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นน้ำโขงนะครับ นี่เลย ฝั่งประเทศลาวครับท่านผู้ชมมองจากนี้ไปก็ได้ประมาณ
น้ำลดนี่หว่า
เจ็ดแปดร้อยเมตรประมาณนี้นะครับ กำลังทำเขื่อนเหมือนกับฝั่งประเทศไทยนะครับ ถามคนรู้จักกันแล้วก็จะทำคล้ายๆกับฝั่งประเทศไทยนะครับพอยามเย็นมาก็จะมีคนเดินเล่นกันกับฝั่งประเทศไทยว่าอย่างนี้นะ อ้าวก็เอาใจช่วยพี่น้องชาวลาวให้มีเขื่อนสวยๆงามๆเหมือนกับฝั่งประเทศไทยนะครับ ฝั่งประเทศไทยก็สุดละครับท่านผู้ชมวันนี้ มีน้ำโขง ยามเย็นๆก็จะมีคน มาเอาข้าวเอาของมากินนะครับมาเปิด เพลงฟังกันริมฝั่งโขงเนี่ยนะครับเอารถเอาอะไรมาโอ้เต็มไปหมดนะครับ ยิ่งใกล้จะถึงงานแข่งเรือเนี่ยโอ้บ่าวเหมือนกันคิดว่านี่เลย หนูๆก็มาเล่นเหมือนกันนะครับ ไกลๆนั้นก็จะเป็นภูเขาควายนะครับสัญลักษณ์ของ น้ำ โขงเราก็ตรงฝั่ง ทางนี้จะมองเห็น ภูเขาควายชัดนะครับ ภูเขาควาย ฝั่งประเทศลาวโน้นไม่ใช่ของประเทศไทยนะภูเขาควาย บ่าวเมืองกาญก็ชอบนะครับ เกือบจะมาเดินเล่นทุกวันแล้วนะครับ ในริมฝั่งโขงนี้นะครับ ชมบรรยากาศยามเย็นๆสวยงามอากาศก็ดีด้วยนะครับเดินออกกำลังกายด้วยนะครับจะเดินเท่าไหร่เดินสี่กิโลไปกลับก็แปดกิโล นะครับถ้าเดินสองกิโลไปกลับก็สี่กิโล บ่าวเมืองกาญก็เดินประมาณสักสองกิโลไปกลับสี่กิโลนะครับ น้ำลดนี่ น้ำโขงปีนี้มาเร็วครับท่านผู้ชม เมื่อ สี่ห้าวันที่แล้วเห็นบอกว่าน้ำท่วมที่เวียงจันทร์นะ ฝั่งประเทศจีนก็ประเทศจีนก็ท่วมเหมือนกันนะครับฝนตกทางล่องเหนือนะครับทางโซนเหนือฝนตกหนักนะครับอันนี้น้ำแถว ทาง เหนือสุดๆยังมาไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม แถวหลวงพระบางแถว เชียงรายอะไรประมาณนี้ยังมาไม่ถึงบ้านเราถ้ามามาถึงก็คงจะเยอะกว่านี้นะครับ น้ำโขง พาท่านผู้ชมมาดูน้ำโขงที่นครเมืองบึงกาฬนะครับ เยอะแล้วสลับจะล้นฝั่งแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับไว้พบกันคลิปต่อไป สองสองอันเลย น้ำลดนี่